สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้นางเพลินก็จะมารีวิวตะกร้านะคะ เป็นตะกร้าใส่เงินฟักทองใบใหญ่จ้า มีหลายสีหลายลายจ้าพี่น้องจ๋า มีลายทหารนะคะ มีลายทหาร มีลายสีม่วงมังคุดคาดขาวค่ะ แล้วก็ม่วงพาสเทลคาดขาว ลายหลุยจ้าพี่น้องจ๋า สีฟ้า สีเขียวจ้า แล้วก็มีสีเขียวเข้มเขียวขี้ม้าค่ะ แล้วก็มีสีกะปิจ้ะ สีกะปินี่คือเด่นมากค่ะ สีกะปิคือสวยมากนะคะ แล้วก็สีแดงจ้า มีหลายสีหลายลายค่ะ ตามสั่งลูกค้าเลยจ้า ตะกร้านางเพลินเป็นตะกร้าใส่เงินฟักทองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตะกร้าใส่เงินฟักทองนะคะ แบบมีสายจ้าพี่น้องจ้า เป็นตะกร้าสองชั้นจ้า มีฝาปิดนะคะ มีฝาปิดข้างในค่ะ ข้างล่างใส่ใบนะคะแม่ขา ข้างล่างใส่ใบ ข้างบนใส่เหรียญจ้า นี่ แข็งแรงทนทานจ้า เพราะว่านางเพลินใส่เป็นขอบลวดนะคะ แล้วก็ก้นตะกร้าของนางเพลินจะตึงมาก ตึงมาก แน่นมากนะคะ รับประกันคุณภาพจ้าแม่ๆ จ้า เพราะว่านางเพลินเฮ็ดเองขายเองจ้าพี่น้องจ้า แม่ๆ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักอินบ็อกซ์ ทักข้อความเข้ามาหานางเพลินได้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า